ค่ะพี่ธงค่ะตามอีกหนึ่งคำถามค่ะอยากถามพี่ธงว่าพี่ธงรู้จักคำว่า
หา
We Oneness เนาะก็เป็น
ใช่ความเป็นหนึ่ง
คำของ ความเป็นหนึ่งเดียวกัน
ใช่
สำหรับพี่ธงแล้วพี่ธงรู้สึกว่าคำนี้มันมีความหมายยังไงสำหรับพี่บ้าง
มีความหมายเยอะมากเลยนะอย่างเช่นเทียนหนึ่งเล่ม
อืม
สว่างแค่หนึ่งเล่มถ้าเทียม 100เล่มมันจะสว่างรวมกันและกระจายความสว่างนั้นไปไกล
อืม อ๋อ
สามารถทำอะไรก็ได้
อืมมันทำให้สว่างไปหมดอืม
มันสว่างขึ้น อยู่ในที่มืดสว่างเราขับรถเรามองไม่เห็นแต่ถ้ามันสว่างมากขึ้นเราก็ขับรถก็ได้ทำกิจกรรมอะไรก็ได้และเป็นประโยชน์ด้วย
อืม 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 เหมือนเป็นทางชี้ทางได้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เหมือนอย่างตอนแรกๆเราก็ต่างคนต่างมาแล้วพอเราก็มีกัลยาณมิตรเพิ่ม
ใช่
<laughs>
รู้จักฟัง
อืม
ฟังพอเราฟังรับรู้ปัญหารับรู้ความรู้สึกของอีกคนหนึ่งมันก็เข้ามากระทบที่ใจแล้วมันก็มี action ต่อไปมันก็เลยทำให้เกิดกลุ่มของกัลยาณมิตรที่
อืม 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 อืมรับฟังกัน
รับฟังกันและเติบโตไปด้วยกัน
แลกเปลี่ยนกัน
และเปลี่ยนความคิดและก็วิธีการทำงานและเปลี่ยนความรู้สึกต่อสังคมความช่วยเหลือต่างๆใครที่ตกทุกข์ได้ยากหรือมีอะไรต้องการความช่วยเหลือใครที่สะดวกที่จะช่วยก็เข้าไปช่วย
แล้วก็เกื้อกูลกันมากขึ้นด้วย
เกื้อกูลกันมากขึ้นเป็นประโยชน์ที่ว่า
ใช
We Oneness คือเป็นประโยชน์มาก
่ อย่างตอนที่เห็นว่าพอเรามีพระอาจารย์อะพระอาจารย์ก็ให้ปัญญาเรามาก
ต้องขอบคุณ We Oneness มากเลยที่ทำให้ได้รู้จักกับพระอาจารย์นะสมทบปารกโมแล้วก็พระอาจารย์ไพศาล
สมภพ ค่ะ
นะฮะดีใจมากและฟังธรรมะของท่านตลอดเลย
อืม
จนอย่างที่เล่าให้ฟังในช่วงแรกว่าจนทำให้มี Clubhouse ขึ้นมา
ค่ะ
กลายเป็นว่าได้เจอกันเยอะๆขึ้น
แล้วได้มาใช้ในชีวิตจริงพี่ด้วย
นี่3 ปีนะ 3 ปีมันยั่งเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นขนาดนี้ถ้าอีก30
ค่ะใช อืม
ปี
อืม
คงกรุงเทพทั้งกรุงเทพ
นี่ <laughs> เราก็จะได้แบบว่าเผยแผ่สิ่งดีๆให้กับคนเกื้อกูลกันเพราะว่าถ้าเกิดจิตใจเราแบบดีงามเนาะมันก็จะทำให้สิ่งทางโลกโลกอื่นๆอ่ะมันก็
เป็นประโยชน์มาก
ไปตามด้วย
ใช่ใช่มันปลูกจิตสำนึกและเป็นการปลูกสำนึกไม่ใช่เฉพาะเราเป็นกลุ่มของเราทั้งหมดอีกห่น่อยมันจะเป็นประเทศของเราเป็นเมืองมันเป็นพลังของเรา
อืม ใช พลัง เป็นพลังของเราเนาะแล้วก็อย่างวันนี้ก็มาทำงานเรื่องวันแม่
ใช
ก็นี่ก็กลุ่มที่เราเริ่มต้นมาเหมือนกัน
่ ใช่เป็นกลุ่มที่เราเริ่มต้นมาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเข้าคอร์สที่จะฟังธรรมะบรรยายอะไรและสิ่งดีๆต่างๆมารับรู้มาเติมพลังให้กัน
ค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสมารำลึกถึงพระคุณแม่ด้วย
และ ด้วยนะคะดีมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะสสส
เนาะ <laughs> ใช่
โครงการของสสสนะคะดีมาก่เป็นประโยชน์มากอยากให้มีอีกเรื่อยๆ
ใช ค่ะได้ให้
ตอนนี้
รุ่นหลังๆได้เรียนรู้
รุ่นหลังรุ่นวัยรุ่นเริ่มเข้ามาแล้วอยากให้จะได้เป็นต่อยอดให้พวกเราเครือข่ายเรา
ใช่ เครือข่าย ใช่อยากให้น้องๆได้รับธรรมะต่อไปในแบบต่างๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ธงมากเลย
ขอบคุณค่ะ